สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่นะครับพ.ศ. 2565 นะครับ สวัสดีปีใหม่ FC สุขุสุขคนนะครับ พบกันนะครับกับผมช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ ทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์นะครับ กะเงียบหายไป โดนเติบนะครับ ตั้งแต่ปลายปี 64พุ่นละนะครับ กะบ่ค่อยมีเวลาปานใดนะครับเคลียร์งาน แล้วก็รถก็รู้สึกว่าจะหายากนะครับหายากเอาเข้ามาช่วงหลังๆนี่ก็ บ่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะครับบ่ได้ถ่ายเลย บางคันก็ลูกค้าก็มารออยู่บ้านเลยนะครับบางคันลูกค้าก็มารออยู่บ้านเลย ก็เลยบ่ค่อยได้ลงคลิปปานใดแล้วผมก็บ่ค่อยได้เดินทางนะครับก็เลยบ่ได้ ถ่ายให้เบิ่งในช่วงช่างนึกพาไปซื้อนะครับ เลยบ่ได้ค่อยได้ถ่ายลง ก็คิดฮอดคิดถึงอยู่นะครับคิดฮอดคิดถึง FC ทุกท่านอยู่นะครับ ก็มีหลายท่านนะครับที่ได้โทรมาถามนะครับเป็นหยังคือจัง บ่เห็นลงคลิปนะครับเงียบหายไปโดน กะติดภารกิจนะครับ กะติดภารกิจ กะนี่ก็เป็นคลิปแรกนะครับนี่ก็เป็นคลิปแรกในพ.ศ. 2565นะครับนี่ก็เป็นคลิปแรกนะครับนี่เป็นคลิปแรกโอ้ยหมากะกวนพี่น้อง <laughs> นี่ก็เป็นคลิปแรกนะครับกะมีรถมาแนะนำทุกท่านอยู่นะครับมีรถมาแนะนำอยู่ เป็น NPR 130 แรงนะครับเป็น NPR 130 แรง จดทะเบียนปี 2545 นะครับจดทะเบียนปี 2545 เครื่องดีคัสซีงามนะครับเทอร์โบ power แอร์นะครับเบรกลมยางเต็ม6 เส้นเลยนะครับยางเต็ม6 เส้นเลย ก็ถือโอกาสมาสวัสดีพี่น้องนะครับสวัสดีปีใหม่ทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับ FC ทีมงาน ช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกผู้ทุกคนเลยนะครับ มาเข้ามาไปเบิ้งคลิปแรกของปีกันเลยนะครับ NPR 130 แรงนะครับมาเข้าไปเบิ้งกันเลย สวยๆเลยนะครับ สวยๆเลย เอาเริ่มไม่กันเลยนะครับเดี๋ยวมันจีหลงสวนข้ามวอตะของนะครับ เป็น NPR 130 แรงนะครับ NPR 130 แรง จดทะเบียนปี 2545 นะครับจดทะเบียนปี 2545 เครื่องดีคัสซีสวย เทอร์โบ power แอร์นะครับ ยาว 5 เมตรกระบะไม้ คอกไม้ แผ่นข้างอลูมิเนียมนะครับ แผ่นข้างอลูมิเนียมนะครับ ยางเต็ม ยางเต็มเลยนะครับ ไปตามสภาพนี้นะครับไปตามสภาพนี้เลย ก็ถือว่าพร้อมใส่อยู่นะครับพี่น้องถือว่าพร้อมใส่เลยนะครับ ถือว่าพร้อมใช้เลย ไปตามสภาพนี้นะครับไปตามสภาพนี้งานเขาก็ยังหลายอยู่คือเก่าอยู่ข่างมาจากตั้งแต่ปีมหันนะครับ ไปตามสภาพนี้เลย 395,000 บาทนะครับ 395,000 บาทนะครับ ในส่วนของ NPR 130 แรงตัวนี้นะครับ ในส่วนของ NPR 130 แรงตัวนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งเข้าไปเบิ่งรายละเอียดโดยรวมกันนะครับ มาเข้าไปดูรายละเอียดโดยรวมกัน เริ่มกันจากภายในก่อนเลยนะครับ เริ่มกันจากภายในก่อนเลย ยางเป็นยาง750นะครับยางเป็นยาง750ขอบ16นะครับ เป็นยาง750ขอบ16เบิ่งแผ่นค่ะเบิ่ง เดิมๆเลยนะครับเบิ่งภายในนะครับเดิมแห้งนะครับ เดิมถึงเดิมมากและสวยมากด้วยนะครับ ยอมรับเลยว่าภายในสวย สวยจริงเลยนะครับสวยจริงเลย สวยจริงเลยนะครับเบิ่งภายในครับ ขนาดเครื่องเสียงยังเป็นของ Isuzu อยู่เลยนะครับยังบ่ทันได้เคยถูกถอดถูกแกะนะครับ ยังไม่เคยถูกถอดถูกแกะเลยนะครับ เบาะกับลายเดิมๆเลยนะครับเบาะลายเดิมๆจาก คุโยฮะเลยทีเดียวนะครับ สวยๆเลยนะครับภายในนี่งามแห้งนะครับ ภายในสวยมาก เดิมแห้งนะครับ เบิ้ง แม้แต่ถุงยางนะครับแม้แต่ถุงยาง ด้วย ตัวบังแดดนะครับยังว่าท่านได้แกะเลยนะครับ ยังไม่ทันได้แกะเลย นะเบิ่งเดือนไหมนะครับ ระบบไฟใช้ได้หมดนะครับระบบไฟใส่ได้หมดบ่ว่าที่เป็น ปอดเบรกลม เข็มไม้ เจน้ำมันเจข้อมหอนใส่ได้เบิดนะครับนาฬิกาก็ใส่ได้นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 176,962 กิโลเมตรนะครับนี่คือ เลขไมล์นะครับเลขไมล์อยู่ 470,000 นะครับ โอ้งามจริงนะครับ สวยจริงนะครับ มันภายในเลยนะครับสวยจริงรถคันนี้นะครับ สวยจริงเดิมๆเลยนะครับ นี่คือในส่วนของภายในนะครับภายในสวยมาก ภายในสวยถึงสวยมากนะครับ ต่อไปนะครับต่อไปมาดูคัสซีกัน มาเบิ่งคัสซีกันนะครับ คัสซี่ยังมาท่านได้ดามหลังเลยนะครับเดิมๆผมยังมาท่านได้ล่างเลยนะครับคัสซี่นี่ ผมให้คนขับลงไปเอา ขึ้นมาบางช่วงก่อนปีใหม่นะครับช่วงก่อนปีใหม่ เลยบ่ท่านได้มีเวลาที่ล่างเลยนะครับ แหนบเสือมาเรียบร้อยนะครับแหนบเสือมาเรียบร้อย เมืองคัสซี่เดิมๆเลยไม่ผุไม่บวมนะครับหลังยังบ่ทันได้ดาม ไม่ผุไม่บวม ยังไม่ได้ดามหลังนะครับ บ่ผุบ่บวมเลยยังบ่ทันได้ดามหลัง สวยจริงคัสซี่คันนี้สวยจริงนะครับ สวยจริง ขึ้นไปจังเลยเนาะ เมืองนะครับ สวยแค่ไหนดูเอาเอง เบิ่งเลยนะครับบัดที่ว่าผมมีแต่โบยังขึ้นมีแต่ อันดีๆนะครับ คัสซีสวยจริง เป็นกระบะไม้นะครับกระบะไม้นี่รู้สึกว่าเพิ่นสิขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นกระบะไม้แผ่นข้างอลูมิเนียมนะครับ ไม้ก็งามนะครับไม้ใหญ่งามนะครับ สวยนะครับเฟืองท้ายยังเป็นเฟืองท้ายธรรมดาอยู่นะครับ เฟืองท้ายยังเป็นเฟืองท้ายธรรมดา เบรกเสริมหม้อลมมาแล้วนะครับเบรกเสริมหม้อลมมาแล้วเรียบร้อย พร้อมใช้งานเลยนะครับ เสริมหม้อลมมาแล้วเรียบร้อย โอ้งามเถี่ยนะครับสวยจริงเลยเรื่องของกัสซี สวยจริงนะครับ เป็นกระบะไม้คอกไม้นะครับ เป็นกระบะไม้คอกไม้แผ่นข้างอลูมิเนียมนะครับเป็นแผ่นข้างอลูมิเนียม พื้นไม้งามๆนะครับ พื้นไม้สวยๆเลย บรรทุกอ้อยบรรทุกมัน มาเบิ่งเครื่องกันนะครับมาดูเครื่องกัน เหมือนระวังด้วยว่าไง <laughs> เป็นเครื่อง130เทอร์โบนะครับเป็นเครื่อง130เทอร์โบ 4HG1 นะครับ เทอร์โบ power air นะครับสตาร์ทได้ไหม เป็นเครื่อง 4HG1 นะครับ เครื่องดีนะครับ เครื่องดีนิ่มๆกันเลยนะครับ ไม่ดันไม่อายนะครับบ่ดันบ่อาย คนขับผม ยกโป้ให้เลยนะครับ เครื่องรถคันนี้ ไม่ดันไม่อายนะครับ หัวบ่ผุนะครับ หัวบ่ผุ หัวไม่ผุ ผ้ากันความร้อนยังไม่โดนแกะนะครับ เดิมๆกันเลย เครื่องดีนะครับ เครื่องดี แห่งปันเดือนหาเลย แอร์หนาวนะครับ นี่ เป็นเครื่อง130แรงเทอร์โบนะครับ 4HG1 นะครับ 4HG1 ภายในงามเถี่ยนะครับ ดับซะไปไง นี่นะครับ NPR 130 แรงเทอร์โบ Power Air เบรกลมนะครับ เป็นกระบะไม้ ยาว 5 เมตรนะครับ ปี 45 ราคา 395,000 บาทตามสภาพนะครับ 395,000 บาทตามสภาพ ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์เบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับ 0913544524 0913544524 เป็นเบอร์โทรกับ ID ไลน์ของผมนะครับ กะฝากทุกท่านไว้นำแน่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยบ่ว่าสิเป็นช่องทาง Facebook นะครับ ช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ ทาง Facebook ช่างนึกร้อยเอ็ด เรากระทางเพจนะครับ ช่างนึกร้อยเอ็ดอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์นะครับทางเพจช่างนึกร้อยเอ็ดอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ เรากระทาง YouTube นี่นะครับ ซื้อ-ขายรถบรรทุก by ช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ ซื้อ-ขายรถบรรทุก by ช่างนึกร้อยเอ็ด ก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะครับ ใน 3 ช่องทาง เบอร์โทรศัพท์กับอยู่ด้านล่างนะครับ ที่ผมได้ลงให้นะครับ สุดท้ายขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ผมสร้างนึกร้อยเอ็ดพร้อมกับทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ สวัสดีครับ